ขึ้นราคายังไงไม่ให้ลูกค้าบ่นครับ คือปัญหาการขึ้นราคาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่กับ mindset ของคนขายไม่ใช่ mindset ของคนซื้อครับ คือปัญหาส่วนใหญ่อยู่อยู่ที่คนขาย เพราะอะไร เพราะว่า ออ พอคุณขึ้นราคาปุ๊บเนี่ย แน่นอนจะมีลูกค้าบางกลุ่มที่มันจะหายไป แต่คุณจะสามารถดึงลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามาซึ่งเป็นกลุ่มบนขึ้น แล้วคุณจะสามารถเจาะกลุ่มบนขึ้นได้ยังไงครับ คุณก็จะต้องไป เปลี่ยนตัว branding เปลี่ยน positioning เปลี่ยนแบรนด์คุณให้แบรนด์คุณมัน high end เพิ่มมากขึ้น คุณจะต้อง rebrand ใหม่ เพื่อให้เจาะกลุ่มตลาดบนเพิ่มมากขึ้นครับ เพราะถ้าเกิดคุณจะเปรียบเทียบระหว่างสินค้ากับสินค้า สินค้ากระเป๋าราคา หนึ่งหมื่น บาท กับกระเป๋าราคา หนึ่งแสน บาท กระเป๋าราคา หนึ่งแสน บาท กระเป๋าราคา หนึ่งล้านบาท แน่นอนฮะ หนึ่งแสน บาท คุณภาพอาจจะดีกว่า หนึ่งหมื่น บาท แต่ถามคือมันดีกว่ากันถึง สิบ เท่าจริงหรือเปล่า ตัวคุณสมบัติตัว วัสดุการตัดเย็บ ดีกว่าจริงฮะอาจจะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้แค่เท่าตัวเดียว แต่ไม่ถึงสามารถขายเพิ่มขึ้นได้ สิบ เท่า หรือใบละแสนใบล้านขายเพิ่มขึ้นได้ สิบ เท่า เพราะอะไร เพราะมันคือเรื่องของ branding ครับ มันคือเรื่องของความรู้สึก ดังนั้นพอเวลาคุณจะขึ้นราคา มันไม่ใช่เกมของตัว material ซะอย่างเดียว ไม่ได้เต็มเกมของตัว product ที่เป็นสิ่งที่มันจับต้องได้อย่างเดียว มันคือเกมของความรู้สึก พอเวลาคุณจะขึ้นราคาคุณต้องไปขึ้นที่ตัวความรู้สึกครับ แล้วความรู้สึกแรกคุณต้องขึ้นคือความรู้สึกคนขาย ว่าคุณจะสามารถ up level ของตัวราคาคุณได้ขนาดไหน คุณทำตัวเองให้พรีเมียมได้ขนาดไหน ให้ลูกค้ามองว่าคุณคือของพรีเมียมในตลาดได้ขนาดไหนครับ ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ mindset ของตัวคนขายเป็นอันดับหนึ่งครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะ ส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ